สวัสดีครับ พบกันรอบดึกนะครับของวันที่ 10 เรามาดูทองคำกัน นะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการ ลงคลิปวิดีโอไปในช่วงเช้าว่าราคาของทองคำเนี่ย มันวิ่งอยู่ในภายในกรอบ sideway หรือกรอบปรับฐาน นะครับผม และตอนเนี้ยราคาณปัจจุบันเนี่ยเวลา 2 ทุ่มเนี่ยราคาได้มีการเบรกกรอบปรับฐานขึ้นมาละซึ่งตอนเนี้ยมันก็จะอยู่ในแผนว่าเฮ้ย สมมุติถ้ามันเบรกกรอบปรับฐานมามันยังมีแนวต้านที่รอดักมันไว้อยู่นะครับผมซึ่งแนวต้านเนี่ยมันก็คือจะโซนแถวนี้ครับก็คือเนี่ยตอนเนี้ยมันก็คือเป็นแนวต้านโซนปัจจุบันก็คือแถวๆ2380ซึ่งโซนเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ time frame ตั้งแต่15นาที30นาทีแล้วก็1ชั่วโมง มีโอกาสจะเกิดการลง oversold เกิดขึ้นนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่มันจะลง oversold ได้อย่างที่ผมบอกครับ lower time frame หรือ time frame เล็ก ที่มันต่ำกว่า 15M เนี่ยมันต้องเกิดการอะไรครับเสียทรงให้เห็นก่อนหรือเกิดการเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้น แบบนี้กลายเป็น ขาลงให้เห็นก่อนดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยราคาโซนนี้เนี่ยมันคือแนวต้านโซนแรกซึ่ง สมมุติถ้าตรงนี้เนี่ย5นาทียังไม่เสียทรงหรือหลุดโลลงมาแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะอะไรครับราคาย้อนกลับไปทดสอบไฮก่อนหน้าถ้าเกิดมันเบรกได้มันก็จะมาทดสอบแนวต้านถัดไปได้นั่นเองนะครับผมดังนั้น ใครอยากที่จะเปิด S ตอนนี้เราต้องรับรู้ไว้ว่าตอนนี้เรากำลังเล่นด้วยการสวนเทรนอยู่แต่แค่เราแค่ จะคาดหวังในการหาจังหวะ โอกาสในการทำกำไรนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า2โซนเนี้ย ก็สามารถพิจารณาการดัก S ได้แต่ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่ามันจะลงแบบแรงๆค่อยๆไล่ลำดับความ สำคัญไปก่อนว่าเฮ้ยมันอาจจะเอา 15M ลงนะ ลงมา oversold สักรอบหนึ่งส่วนไอ้พวก 30 ถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยเราค่อยๆ คาดหวังหรือค่อยๆขยับ TP ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมดังนั้นมุมมองณตอนเนี้ย ก็มาจับตาดูกันที่ time frame 5 นาทีครับว่าเนี่ยตอนเนี้ยราคาปัจจุบันลงมา oversold แล้วแต่ถ้ามันยังไม่หลุด low เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรครับ pattern มันของมันก็คือมันยัง ดำเนินเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองสำหรับฝั่งที่ ทุกคนอยากจะลองเสี่ยง short นะครับแต่สำหรับคนที่ อยากจะลองเล่นตามเทรนด์การเล่นตามเทรนด์นะตอนเนี้ยแม้ราคามันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงแต่ อย่างที่เราเห็นกันครับว่าโหตอนเนี้ย5นาทีเนี่ย มันพาลากขึ้นมาม้วนเดียวเลย แม้แต่ time frame 15 30 มันยังไม่มีการย่อมาเลย ดังนั้นแนวโน้มในการที่จะไล่ราคาตอนเนี้ย มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบครับ ก็คือรูปแบบแรกคุณเล่นราคาย่อ L ที่ 5M ไปต่อตราบใดมันยังไม่เสียทรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ครับว่าโซนปัจจุบันเนี่ย หรือโซนถัดๆไปเนี่ย มันเริ่มขึ้นมาอยู่ในโซนแนวต้านที่มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญ ซึ่งมีโอกาสจะเกิดการพักตัวแรงได้มากกว่า 5M เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณมองว่าเอ้ยตราบใดก็ตามที่เรายังไม่โดน cut เราก็จะยังไม่ไป bias อ่ะคุณก็ พิจารณาในการหน้าย่อ L ย่อ L ไปก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่สบายใจรู้สึกว่า 5M เนี่ยขึ้นมาตึงมือซะขนาดเนี้ย รอให้มันย่อลึกๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาหาแนวรับคร่าวๆให้นะครับผม ในกรณีที่สมมุติถ้าเกิดราคาสมมุติถ้าเกิดว่ามันเลือกที่จะย่อแบบแรงๆมากกว่า 5 นาทีณตอนเนี้ยมันจะมีแนวรับที่น่าสนใจแถวไหนบ้าง ซึ่ง อันเนี้ยเป็นมุมมองที่ถ้าเกิดมันอยากจะย่อตรงนี้โดยที่มันจะไม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มุมมองแรกก็คือเอาแบบแถวโซนแรกก่อนก็อาจจะลงมาตรงนี้ 2369 2365 2361 และ 2356 ครับ อันนี้ก็คือมุมมองในแนวรับของโซนแรกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดราคามันเลือกที่จะขึ้นไปต่อล่ะ มันจะมีแนวรับตรงไหน โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าสมมุติถ้ามันขึ้นราคา มาแถวนี้ต่อจริงๆ ผมมองว่า แนวรับมันก็คงจะ range มันอาจจะไม่ได้แบบ ห่างกันมาก ผมเลยมองว่าช่วงแนวรับเนี่ยมันก็ สามารถที่จะอาจจะใช้แนวรับในการคาบเกี่ยวกับโซนปัจจุบันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่ามันจะลงตรงนี้หรือมันจะขึ้นไปต่อแล้วมันค่อยลงยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรอการ confirm จากไอ้ lower time frame ว่าเฮ้ยที่มันวิ่งลงมา เสียทรงเป็นขาลงแบบเนี้ย แล้วมันจะเริ่มอะไรครับ มันจะเริ่มกลับตัวเป็นทิศขาขึ้นได้เมื่อไหร่ เราก็ค่อยไปรอการ confirm ด้วยท่าเล่นแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นการเล่นที่ปลอดภัยและ play safe ที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับผม ส่วนสำหรับมือเก๋า ก็ จะไปเล่นด้วยวิธี aggressive อะไรก็แล้วแต่สไตล์ของเราเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีในเรื่องของ risk reward และการ money management นะครับผม แล้วเราจะสามารถอยู่รอดในตลาด forex ได้นะครับ ขอบคุณครับ